ทำผิดยังดีกว่าไม่กล้าทำอะไรเลย โดยท่านพ่อลี ธัมมธโร ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ต้องรอให้เข้าวัด ถึงจะเริ่มปฏิบัติได้ เพราะความจริงนั้น ธรรมะอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา อยู่ในใจของเรานี่เอง ท่านพ่อลีธัมมธโร ท่านให้เรากลับมาดูที่ใจตัวเอง ท่านสอนให้เรารู้เท่าทันความคิดของตัวเอง ไม่ให้หลงไปกับสิ่งลวงตา ไม่ว่าความสุขจอมปลอม หรือความสบายชั่วคราว ใจที่ไปข้องกับอะไรต่างๆมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นคน คำพูด ความคิด หรือสิ่งของ มันจะเหนื่อย มันจะทุกข์ แต่ถ้าเราฝึกใจให้วางลงได้ เห็นทุกอย่างตามจริง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ชีวิตก็จะเบาสบายและสงบขึ้น สำหรับในคลิปนี้ เรามารับฟังเสียงอ่านพระธรรมเทศนา ในเรื่อง ทำผิดยังดีกว่าไม่กล้าทำอะไรเลย จากท่านพ่อลีธัมมธโรกันครับ ซึ่งท่านได้แสดงไว้ที่เนคขมาภิรมยสถาน วัดบรมนิวาส เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2496 เนื้อหาของพระธรรมเทศนาทั้งหมดในคลิปนี้ ได้นำมาจากหนังสือ อานาปานานุสรณ์ตอนต้น ของพระอาจารย์ลีธัมมธโร เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ ท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า ถึงเราจะเป็นคนดี แต่ถ้าทั้งโลกไม่เข้าใจ ก็อาจถูกคนทั้งโลกตำหนิได้ แต่ถึงอย่างนั้น ก็จงยังคงทำดีต่อไป ความสุขเหมือนกับแกงอยู่ในหม้อ หรืออาหารที่อยู่ในภาชนะ ความสบายเหมือนกับไอที่ระเหยกระจายออกไปในอากาศไม่ติดไม่ข้องกับอะไรทั้งหมด ขี้ตาก้อนเท่าภูเขา ขี้หูก็เต็มช่อง หูเป็นหูบุ้งกี่ที่เขาโกยเอาแต่เศษอาหารและสิ่งของเน่าๆไปทิ้ง ไม่ได้แค่ขี้ตาขี้หู จะไม่มองเห็นและได้ยินได้ฟังของดีอะไร พระพุทธเจ้าเหมือนพระราชา พวกเราก็เหมือนกรรมกร ที่ท่านจ้างมาทำงาน บางคนก็โกงเวลา โกงงาน โกงเงิน ถ้าพระโกงเวลา โกงความดี ก็เหมือนโกงพระพุทธเจ้า เวลาที่จะทำความดีบอกว่าไม่มีเวลา ไปนั่งคุยกันเสียตั้ง 4-5 ชั่วโมง ศีลที่พระพุทธเจ้าบอกให้ชำระ ก็ไม่ชำระ สมาธิบอกให้ทำก็ไม่ทำ ปัญญาบอกให้ทำให้แจ้ง ก็ไม่ดำเนินตาม อย่างนี้เราไปสนับสนุนก็นรกกินหมด เวลาอาตมาป่วยหนักใกล้จะตาย จะไม่ให้พระหรือเณรเข้าใกล้เลยสักคน ใต้ถุนก็ไม่ให้ใครเข้ามาอยู่ การที่ไม่ให้คนเข้าใกล้เพราะอะไร เพราะเหตุว่า ขณะที่เรากำลังปล่อยกระแสธาตุออกไป พอมีคนเข้ามาใกล้ ลมปะทะเข้ามาทำลายหมด เหมือนเหล็กไฟร้อนๆ พอถูกน้ำเย็นเข้าก็จะแฉขึ้นมาทันที ฉะนั้นขณะที่เราปล่อยกระแสธาตุเย็นออกไป พอปะทะคนร้อนเข้ามา ก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน เวลาใกล้จะตายนั้น เราจะต้องระเบิดความดีในตัวออกให้หมด ถ้าอยู่บ้านสบาย พระพุทธเจ้าจะต้องไปบวชทำไม ยิ่งอยู่ป่า ยิ่งสบายกว่าอยู่วัดหลายเท่า พระอยู่ป่าก็เท่ากับโยมอยู่วัด พระอยู่วัดก็เท่ากับโยมอยู่บ้านนั่นแหละ ทำดีให้เท่ากับอาตมาทำนี่ก็พอแล้ว ไม่ต้องเอามากมายดอก แต่ถ้ายิ่งทำได้ดีกว่า ก็ไม่อิจฉาเลย ใจข้องกับอะไรก็ไม่ดีทั้งนั้น เกิดกับไม่เกิดก็ดีเท่ากัน เจ็บกับไม่เจ็บก็ดี ตายกับไม่ตายก็ดีเหมือนกัน ราคาเท่ากันหมด คิดอย่างนี้ก็จะสบายใจ ไม่มีอะไรข้อง ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นอาจารย์ใคร ถ้าเราแพ้ก็ยอมเป็นลูกศิษย์คนนั้นแหละ ท่านพูดเฉพาะกับศิษย์ของท่าน คนทำผิดนั้นดีกว่าคนไม่ทำ ทำผิดยังแก้ให้ถูกได้ แต่คนไม่ทำนี่สิ ไม่รู้จะไปแก้อย่างไร เพราะไม่รู้ว่าตนเป็นคนผิดหรือคนถูก การไม่ทำนั้นก็ผิดอยู่ในตัวแล้ว สมบัติของผู้ดีคืออริยสัจหรืออริยทรัพย์ จะเห็นนะครับว่า ธรรมะที่ท่านพ่อลีสอนนั้นไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัว ไม่ใช่ธรรมะบนหิ้ง แต่เป็นธรรมะที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของเรา แค่เรารู้จักหันกลับมาดูใจตัวเอง อย่างซื่อตรงไม่หลอกตัวเอง กล้ายอมรับสิ่งที่ยังต้องปรับปรุงแก้ไข ท่านได้สอนไว้ว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ ไม่ได้อยู่ที่คนอื่นให้เรา แต่อยู่ที่ใจที่ไม่ข้องกับสิ่งใด เพราะเรายิ่งผูกพันกับอะไรเยอะ เราก็เหนื่อยเยอะ ทุกข์เยอะ โดยไม่รู้ตัว บางคนกลัวผิด กลัวล้ม เลยไม่กล้าทำอะไรเลย แต่ท่านบอกไว้ว่า คนที่เคยทำผิดยังมีโอกาสได้แก้ไข แต่คนที่ไม่ลงมือทำอะไรเลย นั่นแหละ แก้ยากที่สุด เราทุกคนมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้บวชถึงจะปฏิบัติธรรมได้ อยู่บ้าน อยู่กับงาน อยู่กับครอบครัว ก็ฝึกใจให้สงบได้ ถ้าเรารู้จักใช้ธรรมะเป็นเครื่องมือ เพราะฉะนั้น อย่ามัวแต่รอ อย่ามัวแต่ผลัดวันประกันพรุ่ง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ